สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายใสสิมากินข้าวต้ม ต้มผัดเนาะค่ะเนาะ สองมัดอืมเดี๋ยวกินมัดเดียวค่ะมัดหนึงเอาไว้น้องเอิญเนาะ หนึ่งเอาไว้ร้าน กินข้าวต้มมัดข้าวต้มผัด ข้าวต้มผัดข้าวต้มผัดแกะยากๆเนาะค่ะเนาะ แกะออก ข้าวต้มผัดนี่เดี๋ยวนี้มัดขายมัดละ มัดละสิบบาทแล้วดิค่ะตะเกามัดละห้าบาทนี่นี่มัดละสิบบาทอันละห้าบาทค่ะ ชิ้นละห้าบาทมัดหนึ่งก็สิบบาทค่ะ ค่ะว่ามันถึกๆดิค่ะ ของแพงเนาะ อืม นี่ นี่เนื้อข้างในมันจะเป็นใส่กล้วยใส่บักทั่วเดี๋ยวเบิ่งดู ใส่อีหยังคะโอ้ใส่กล้วยค่ะใส่กล้วยใส่กล้วยเนาะโอ้ ของเครือมันก็เป็นใส่บักทั่วนะ เอามากินน้ำกันครับเพื่อนๆใส่กล้วยใส่กล้วย อืม อืม เฮ็ดแซ่บปานยังค่ะ อืม แซ่บๆก็ เจ้าเดิม เจ้าเดิมเจ้าอร่อยของบ้านยายใสเนาะ ฝีมือบ่ตกค่ะแซ่บคือเก่าแซ่บตลอด อีกที่สองค่ะอันที่สองอันนี้จะไปร้านเนาะ นี่อันที่สองค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่านมันเป็นใส่อันอื่นถ้านั่งบ่กินต้องแกะอันนี้ก่อน ถ้าแบบนี้เป็นใส่บักทั่วสินะนั่งสิบ่กินต้องอันนี้เป็นกล้วยอันนี้เป็นกล้วยแล้วจะไว้นั่งเนาะ เบิ่งก่อนค่ะเบิ่งก่อน ทดสอบก่อน อันเป็นกล้วยทั้งสองก็ดีไปขั้นเป็นทั่วนี่นั่งสิบ่กินนะเดี๋ยวอันนี้เป็นกล้วยเอาไว้ให้นั่งเนาะ เดี๋ยวลองแกะเบิ่งก่อน โอ้กล้วยคือกันค่ะโอ้แสดงว่ากล้วยคือกันโอเคเอาไว้ให้นางเอาไว้ให้นางสองจีบเนาะเนาะ อืม เฮ็ดเนื้อเฮ็ดอันข้าวเหนียวได้ดีเนาะ อืม อืมนี่ค่ะมันจะแซ่บอิ่ม นั่นแหละ อืม เอาไว้ให้เขาเนาะอันนี้ให้เอิญ ค่ะ ไว้ให้เอิญกินข้าวต้มผัด กับยายใสเนาะค่ะเนาะแซ่บปานยังค่ะอิ่มแอแลกินมัดนึงเนาะ กินกินไก่อัน ไก่ทอดอันคลุกแป้งโกกีอีกอันนึงอิ่มแอแลค่ะแล้วสิกินบักส้มอีกหน่อยนึง กินอีกบักบักส้มหน่อยนึงปิดท้ายรายการ อืมตอนนี้กินข้าวต้มผัดไปคู่นึงละ ได้แบบนี้นึงละเขาเอิ้นว่ามัดนึงเนาะเนาะสองจีบ ค่ะ กินแล้วอิ่มเรียบร้อยแล้วบัดเนาะ สิขออนุญาตอืม อ่าลงไหลได้บัด แล้วจะกินบักส้มโซ่อีกจักหน่อย <laughs> กินบักส้มโซ่อีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> อืมกินบักส้มโซ่อีกก็ได้ค่ะ นี่ กินบักส้มกินบักส้ม กินข้าวต้มแล้วกินบักส้มซะล้างปากเนาะ ล้างปากล้างปากหน่อยค่ะ อืม ก็หน่วยนี่หวานก็หน่วยของสวยเนาะ หวาน แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บก็หน่วยของสวยอยู่หวานก็อยู่ แซ่บอยู่ค่ะ อืมสีงามเนาะนะ ค่ะ อิ่มดอกค่ะบัด <laughs> กินบักส้มหน่วยหนึงข้าวต้มคู่หนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วอิ่มแล้วบัด <laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจกดไลค์กด ติดตามกดแชร์กดหยังให้ทุกอย่างมาให้กำลังใจมาเบิ่งคลิปให้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อยายใสก็บ่มีหยังอำตอบแทนนอกจากว่าอันขอบพระคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่มาให้กำลังใจบ่ว่าสิเบิ่งคลิปให้ว่าสิ อันใดเป็นอันใดเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งค่ะขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะเด้อที่มาเบิ่งคลิปให้ยาย ให้ยายอันมาป่านนี้ <laughs> ขอบพระคุณอย่างหลายค่ะส่งทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อกินข้าวต้มพัดอิ่มแล้ว กินบักส้มหน่วยหนึงอิ่มแล้ว จะได้ ไปเฮ็ด คลิปไปนั่นไปนี่ไปเบิ่ง ไปติดตามเพื่อนไปเบิ่งไปแง่งให้กันคือเก่าเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่ให้กำลังแรงใจนะคะ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ